สวัสดียามเช้าจ้า เห็ดจ้า เป็นตากินได้ปะ เถาแล้วเทิงอัน กินบ่ได้แล้วจ้า ไปต่อกันเนี่ย พ่ออีกดอกจ้ากินได้ปะ กินบ่ได้ ถ้ามันบอนเป็นแบบนี้มันจะกินได้เยอะอันนี้กินบ่ได้ ปล่อยไว้นี่จ้ะ เห็ดสวยจ้ะ กินบ่ได้ดอกแต่ว่าหางไทย <laughs> บ้านข่อยมีแต่เห็ดตายเบี้ยคือว่าละติ งามบ่ สำหรับเบิ่งเด้อจ้ะบ่แม่นสำหรับกิน So Kein Spider-Pilz. Nur, nur gucken. Nicht essen. <laughs> เฮ็ดอีหยังบุจ้าแต่ว่าหางไทยเบิ่ง Weiß nicht was Pilz. เขาป้าหาเห็ดจ้า สิมีบ่บุ บ้านข่อยคือบ่เห็นเห็ดบุ มื้อนี้แฟนว่าง ก็เลยพามาหาเห็ดนะจ้า ไปผู้เดียวในป่ากับบ่กล้าเข้ากันย่าน เมื่อย บ้านเพิ่นแหละ ยืนงงในดงเห็ดบ้านเจ้าของแหละยืนงงในดงเห็บคืออะไรเนาะ บ่มีเห็ดนะมีแต่เห็บ <laughs> ตะนาตน บ่ทันได้เห็นนั่นเห็ดอยู่ ได้ยินแต่เพิ่นว่ายืนงงในดงเห็ดว่าซั่น เจ้าของนี่ยืนงงในดงเห็บ มีแต่เห็ดตายเบี้ยคือว่าล่ะติ เห็ดอีหยังเนาะนั่นนี่ คือสวยแท้ ฉลามคอ บ่เอาจ้าดอกเดียว สวยดี มีบ่น้อเห็ดเนาะ ป้าเห็ดหมังงี้เลยจ้ะ หางบ่มีเห็ด เห็ดคือบ่ขึ้นบ่เนาะ ปกติมันก็หลายแล้วเด้อเห็ด ยืนยืนงงในป่าเนาะ อยากไปสวีเดนนะจ๊ะค่ะเนาะมีโคโรนาไปสวีเดนนะไปหาเห็ด บ้านทั้งบ้านบ่ใครมีเห็ด เยอรมันบางหม่องมันก็มีเห็ดหลายอยู่แต่ว่าบางหม่องมันบ่หนาวมันก็บ่มีเห็ดเนาะ <coughs> มึงป่าหาเห็ดจ้ะ บ่มีหอนเห็ดตายเบีย บ่ได้ยืนงงในดงเห็ดคือเพิ่นเด้อมันเนี่ย <laughs> ได้แต่ยืนงงในดงเห็บเลยเตี้ย <laughs> ออกจากป่าแล้วหาหมูเห็บมันเนี่ย <laughs> เงือดไหล ขึ้นภูเขาเมื่อย กว่าสิย่างขึ้นมาได้ มันจะต้นไม้นะมีแต่ต้นใหญ่ๆเลย แต่ว่าหังสิย่างหาเบิ่ง สำรวจป่าเบิ่ง บ่ได้เบิ่งเห็ดก็เบิ่งป่าล่ะนี่แหละ ยืนงงในป่านี่แหละบ่ได้ยืนงงในดงเห็ดดอก <laughs> ป่าหม้องนี้บ่มีเห็ดเลยยืนงง <sighs> เหนื่อยอยู่เด้ โอ้ยยุง ยุงหลายๆจ้ะ มาเด้อมายืนงงในดงเห็บน้ำข่อย <laughs> ผู้ใดก็ได้ <laughs> มันมีเห็ดมาติ ยายคำ
Hier Gras für Pfifferling eigentlich.
Schlammkopfpilz. Da Schlammkopfpilz kann man auch essen. เห็ดเอ่อเอ่อนั่นนะจ้ะเห็ดกินได้เด้อจ้ะ แต่หังบ่เอามันนั่นมีดอกเดียว บ่พออีกเนาะ ต่อไปต่อมันเนี่ย เบิ่งจ้ะแมงวันบักหลายเลย ดอกเยอะไง แต่ว่าของบ่ไปไกลดอกแมงวันหลายพด อันนี้คือเห็ดอะไร Ochsenröhrling aber ich mit ich ich nehme nicht mit lasse hier. Das ist auch Ochsenröhrling. เออ nein nicht Ochsenröhrling Ochsentop Täubling ออกจากป่าแล้วจ้ะ มันมีเห็ดดอก บ่ได้ยืนบ่ได้ยืนงงในดงเห็ดคือเพิ่นดอกได้ยืนงงแต่ในในป่าล่ะ บ่มีเห็ด ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งอีกแล้วของบ่ขึ้นเต้มันคนละหาเห็ดหลายจ้ะบ่ใครมี วันนี้ก็สิพากันไปช้อปปิ้งมันเนี่ย มีความสุขสุขผู้สุขคนจ้าหวัดดีจ้าบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ วันหน้ามาหาใหม่ มีความสุขสุขผู้สุขคนบายบาย